สวัสดีครับนักเรียนชั้นป .6 โรงเรียนบ้านกุดนาแก้ว ทุกคนนะครับวันนี้ก็เป็น EP ที่ 4 นะครับ ในเรื่องของการแยกตัวประกอบ การแยกตัวประกอบนั้นหมายถึงการเขียนการคูณในรูปของตัวประกอบเฉพาะ นะครับซึ่งตัวประกอบเฉพาะเราก็เรียนมาแล้วใน EP ที่ 3 คนไหนยังไม่เข้าใจก็กลับไปดูนะครับในคลิป ที่ผ่านมานะครับเป็น EP ที่ 3 นะครับเรื่องของตัวประกอบเฉพาะ นะครับ ก็จะยกตัวอย่าง 20 20นี่จะแยกตัวประกอบได้อย่างไรนะครับ20 20มีจำนวนใดบ้างที่คูณกันแล้วได้20มี 10 คูณ 2มีอะไรอีกครับ มี 5 คูณ 4 มี 20 คูณ 1นะครับ20 เท่ากับ 10 คูณ 2อันนี้ก็ยังไม่ใช่การแยกตัวประกอบอันนี้ยังไม่ใช่ นะครับเพราะว่า10 ยังไม่ใช่จำนวนเฉพาะ นะครับ10ยังไม่ใช่จำนวนเฉพาะเพราะว่า10มีตัวประกอบ มี1มี2มี5แล้วก็มี10นะครับ อันที่2ล่ะใช่ไหม20เท่ากับ5คูณ4นะครับ5เป็นจำนวนเฉพาะแต่4ไม่ใช่จำนวนเฉพาะเพราะว่า4มีตัวประกอบมี1มี2แล้วก็4นะไม่ใช่จำนวนเฉพาะ20เท่ากับ20คูณ1 20ก็ไม่ใช่ เพราะว่า20มีตัวประกอบ อะไรบ้างมี1มี2มี4มี5มี10แล้วก็20นะไม่ใช่จำนวนเฉพาะ นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะแยกได้อย่างไร แยกตัวประกอบ แยกได้อย่างไร 20 เท่ากับ นะครับ เอาตัวประกอบเฉพาะของ20ก็คือ มี5ตัวประกอบเฉพาะของ20มี5มี2แล้วก็มี5นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเอาเลขอื่นไม่ได้นอกจาก2และ5มาคูณกัน คูณยังไงก็ได้ให้ได้20นะครับ5คูณ2ได้10นะครับ5คูณ2ได้10 10คูณ2ได้20เพราะฉะนั้น20แยกตัวประกอบได้ เท่ากับ5คูณ2คูณ2นะครับ30ล่ะ30 30 5 5คูณอะไร5คูณ5คูณ5คูณ3ได้15 15คูณ2ได้30นะครับเพราะฉะนั้นแยกได้30แยกตัวประกอบได้5คูณ3คูณ2ทีนี้ ทำยังไงเราจะรู้ว่าจะต้องเอาตัวเลขใด นะครับเลขใดบ้างมาคูณกันนะครับการแยกตัวประกอบ สามารถ แยกโดยการคูณกับการหารนะครับถ้าไม่รู้ให้ทำอย่างนี้นะครับ ให้ทำอย่างนี้ อย่างเช่นเราจะแยกตัวประกอบของ30นะครับแล้วก็เอา30ตั้ง นะครับแล้วก็เอาจำนวนเฉพาะที่สามารถหาร30ได้ลงตัว ทีนี้เอา3นะครับเอา3มาหาร หารไปเรื่อยจนเป็นจำนวนเฉพาะนะครับ3 1ได้3 3 0ได้0หารต่ออีกเอาแม่ 2 2 5เป็น10นะครับ5เป็นจำนวนเฉพาะแล้วนะครับเสร็จแล้วเราก็เอา5มาคูณ2คูณ3นะครับ ก็จะได้30เท่ากับนะครับ5คูณ3คูณ2เราสลับที่กันได้นะครับการคูณสามารถสลับที่ได้นะครับ ถ้าตัวเลขเยอะๆนะครับตัวเลขเยอะๆอย่างเช่นจะแยกตัวประกอบของ100นะครับแยกตัวประกอบ100แล้วก็ใช้วิธีการ ตั้งหารเหมือนเมื่อกี้นะครับ แยกตัวประกอบ100 100ครับแยกได้ยังไงนะครับแล้วก็มาตั้งหารในกระดาษเศษ100เอาจำนวนเฉพาะมาหารนะครับ เอา2 2 5 เป็น10 2 0ได้0เอาแม่5 5ก็จะเป็นเฉพาะนะครับ5 1เป็น5 5 0เอาแม่5หรือแม่2ก็ได้เอาแม่5 5 5 2เป็น10 2เป็นจำนวนเฉพาะแล้วนะเพราะฉะนั้นเราเอา2เอา5เอา5เอา2มาคูณกัน5คูณ5คูณ2คูณ2นะครับ5 5 5คูณ5ได้25 25คูณ2ได้50 50คูณ2ก็ได้100นะครับ อีกตัวอย่างหนึ่ง144แยกตัวประกอบได้อย่างไร แล้วก็มาตั้งหารเหมือนเดิม ตั้งหาร อันในกระดาษเศษนะครับอัน144 1 4 4นะครับ144เอาจำนวนเฉพาะมาหาร จำนวนเฉพาะก็มี2มี3 5 7 11 13นะครับ17 19เหล่านี้เป็นจำนวนเฉพาะเราเลือกมา1จำนวนที่หารตัวนี้ลงตัว ถ้าเลขคู่ นึกถึงเลขอะไรไม่ออกก็เอาเลข2นะครับ2อะไรได้14ก็คือ2 7นะครับ2อะไรได้4ก็คือ2คูณ2เลขคู่เอาไหม2 2 2 3เป็น6นะครับเหลืออยู่1นะครับ เหลืออยู่1ก็เป็น2อะไรได้2 2 6 12หารไปอีก หารต่ออีกเลขคู่เอาไป2อีกนะครับ2 2 1เป็น2นะครับ2มันจะเหลือ1นะครับ2อะไรได้16 2 8 16เอาแม่2 เลขคู่เอาแม่2นะครับ2 9 18ทีนี้เป็นเลขคี่เอาแม่2ไว้ลงตัว เอาแม่3 3 3เป็น9นะครับ เป็นจำนวนเฉพาะแล้วนะครับ ก็เอา คูณกันนะครับเอา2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 แล้วก็3แล้วก็3คูณกันนะก็จะได้3คูณ3คูณ2คูณ2คูณ2แล้วก็คูณ2นะครับหรือเราอาจจะเขียนในรูปของเลขยกกำลังนะครับ3มีกี่ตัว3มี2ตัวจะได้3ยกกำลัง2คูณด้วย2มีกี่ตัว1 2 3 4คูณด้วย2ยกกำลัง4นะครับ อันนี้ก็ เรียกว่าการแยกตัวประกอบนะครับก็ฝากนักเรียน นะครับ คลิปนี้อาจจะยาวไปหน่อยนะครับฝากนักเรียน ไปดูนะครับถ้าไม่เข้าใจแล้วก็ดูซ้ำ นะครับ ขอนักเรียนไปฝึก นะครับถ้าเราไม่เข้าใจเรื่อง การแยกตัวประกอบนะครับเราจะเรียนใน การหาหรม การหาครนไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ฝากนักเรียนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ